เป็น ปุ๋ยใบไม้ เศษไม้ เศษใบหญ้านะครับ ที่เราหมักไว้ครับเป็นปุ๋ยกระสอบท่านก็
สวัสดีครับ เกษตรวิถีชาวบ้านวันนี้เราจะมาทำ ปุ๋ยกระสอบนะครับ อันนี้ก็เป็น เศษไม้นะครับ เศษใบไม้ เศษหญ้าที่เราได้เก็บรวบรวมไว้นะครับ ซึ่งช่วงนี้ทางภาคเหนือเราเองก็มีปัญหาเรื่อง อากาศเป็นพิษนะครับ มีหมอกควันเยอะนะครับ หน่วยงานภาครัฐก็รณรงค์ว่า อย่าเผาใบไม้นะครับอันนี้ หลายท่านมีใบไม้อยู่ในบ้านนะครับ ถ้าไม่เผาไม่รู้จะเอาไปไหนครับ วันนี้เราจะมี เคล็ดลับแนะนำให้นะครับ ใบไม้เศษไม้ที่เราอยู่บ้านร่วงหล่นมาครับ เราไม่ต้องเผานะไม่ต้องทิ้งครับ เดี๋ยวเราสามารถที่จะนำมา ทำเป็นปุ๋ยได้ได้นะครับนะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับสำหรับในการปลูกต้นไม้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำกันเลยนะครับ เป็นขี้วัวนะครับที่เราซื้อมา แต่ว่าเขายังไม่ทุบไม่บดนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาบดเองนะครับ ก็เป็นส่วนประกอบของการทำ ปุ๋ยกระสอบนะครับทำปุ๋ย เดี๋ยวเราจะมาร่อน ขี้วัวก่อนนะครับ ถ้าซื้อแบบทุบก็ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องมา มาทำการทุบให้มันละเอียดวันนี้นะครับที่เราจะเอาไปเป็นส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวเรามาทุบขี้วัวครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเศษใบไม้ใบหญ้านะครับที่เรารวบรวมไว้ครับเพื่อนำมาทำเป็นปุ๋ยนะครับเราก็เตรียมกระสอบเตรียมถุงปุ๋ย นะครับสำหรับใส่ใบไม้เศษใบไม้ที่ร่วงหล่นภายในบ้านนะครับเราก็นำมา นำมาไปทำปุ๋ยนำมาใช้ประโยชน์นะครับเนื่องจากว่า เราอยู่บ้านเล็กๆนะครับก็ต้องใช้เวลาหลายวันหน่อยในการเก็บสะสมรวบรวมใบ ใบไม้ที่อยู่ในบริเวณบ้านหลังบ้านนะครับก็มีต้นไม้บางส่วนที่เขาร่วงหล่นตามกาลเวลาครับมีกระแสลมพัดมาก็ทำให้ ใบไม้เหล่านั้นร่วงนะครับนี้เราก็เลยนำ มาใช้ประโยชน์นะครับช่วงนี้ ทางภาคเหนืออากาศค่อนข้างที่จะมีมลพิษภาวะนะครับนะ ก็ทำให้ทางภาครัฐรณรงค์ว่าไม่ให้เผาขยะ หลายท่านบอกว่าไม่เผาขยะแล้วจะนำไปทิ้งที่ไหนนะครับนี่เราก็เลยนำมาใช้เป็นประโยชน์โดยการนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ เราใช้ประมาณเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็นำปุ๋ยนะนำเศษใบไม้นะครับที่เราฝาดไว้นะครับใส่ลงไปในกระสอบนะครับ เราก็จะเทเป็นชั้นๆนะครับเพื่อให้ ใบไม้ขี้วัวนั้นได้ทำปฏิกิริยาต่อกันนะครับแล้วก็ใส่ นะครับชั้นแรก แล้วก็ใส่ใบไม้ลงไปนะครับเศษใบไม้เศษหญ้าจากนั้นเราก็เติมนะครับเติมขี้วัวลงไปนะครับ อันนี้เราพอดีเราเหลือขี้วัวอยู่น้อยเราก็เลยใช้ ไม่เยอะครับถ้าท่านมีขี้วัวเยอะก็สามารถที่จะใช้ได้ในอัตราส่วนที่ หญ้านะครับเศษใบไม้หญ้าสองส่วน ขี้วัวหนึ่งส่วนนะครับแต่วันนี้โซนนี้ก็จะไม่ถึงเลยว่าเรามีจำกัดจากนั้นหลังจากใส่ขี้วัวไปแล้วแล้วก็เทนะครับ เท ใบไม้ใบหญ้าเป็นชั้นที่สองนะครับจากนั้นเราก็นำขี้วัว ใส่ลงไปอีกครับอ่านะครับใส่ลงไปครับลงไปในกระสอบ นะครับให้เขามีได้ทำปฏิกิริยาต่อกันทำให้เขาย่อยสลายได้นะครับนะนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเติมอีกนะครับเติมเป็นชั้นที่สามนะครับ เติมชั้นที่สาม นะครับในการเติมเศษใบไม้ใบหญ้าลงไป ในกระสอบในถุงปุ๋ย อีกครั้งหนึ่งนะครับขยับไปนะครับ ก็เป็นการอย่างที่บอกว่าเป็นการนำสิ่งที่ เราต้องทิ้งนะครับเราฝาดบ้านทุกวันก็เหลือเศษใบไม้เศษใบหญ้าทุกวันนะครับแต่ว่าเราไม่ทิ้งนะครับ นะครับเรานำมาใช้ประโยชน์ นะครับจากนั้นเราก็เทขี้วัวใส่ลงไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ เนี่ยใส่ขี้วัวลงไปนะครับเพื่อให้เขาไปช่วยย่อยสลาย เศษใบไม้ใบหญ้าที่อยู่ภายในกระสอบนะครับ จากนั้น เราก็ใช้เศษใบไม้ที่เหลืออีกนะครับนะครับเรามีอยู่สาม สามกระมังนะครับเราก็ใส่หมดเลยนะครับใส่ลงไป นะครับ ให้เกิดการย่อยสลาย ครับ จากนั้นเราก็ใส่ขี้วัวไปอีกรอบอีกรอบหนึ่งก็คือทำสลับกันไปครับระหว่างใบไม้นะครับเศษไม้ใบหญ้ากับขี้วัวนะครับใส่สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราอาจจะใช้มือคลุกเคล้าสักนิดหนึ่งเพื่อให้เขาเข้ามีส่วนผสมที่เข้าเข้ากันนะครับส่วนผสมกันนะครับ ครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้ สารนะครับ อันนี้เราซื้อมาครับเราซื้อมานะครับเป็นสารเร่งการทำปุ๋ยหมัก นะ ปุ๋ยหมักชีวภาพนะเป็นเป็นเป็นสาร ก็ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นครับพอดีเรามีเราเหลือไว้อยู่ซองหนึ่ง เราก็จะเลยนำเข้ามาผสมในน้ำนะครับเพื่อ ทำการลดลงไปในกระสอบเพื่อให้เขาเกิดเชื้อได้ไวครับเกิดการย่อยสลายได้ไวครับ ก็ไม่จำเป็นครับการใส่สารอาหารสารตัวนี้นะครับอันนี้พอดี มันเหลืออยู่ครับเคยนำเอามาเอามาใช้ แล้วก็เหลืออยู่ก็เลยนำมาใช้ต่อนะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตในการใช้ปุ๋ยเร่งใช้น้ำยาเร่งกับใช้ ไม่ใช้ ระยะเวลาในการทำปุ๋ยก็พอกันครับเราก็เลย เลิกใช้ไปแต่ว่ามันเหลืออยู่นะครับเราก็เลยเอามาเอามาใช้ได้ต่อนะครับ หลังจากเราใส่สารตรงนี้ลงไปแล้วเราก็คน ให้เข้ากับนั้นน้ำสักนิดหนึ่งนะครับ คนให้เข้าคนให้เข้ากันนะครับเพื่อ ให้เขาเกิดการละลายนะครับ หลังจากที่คนแล้วนะครับเราก็จะนำน้ำนี้นะครับที่ผสมด้วย สารอาหารนะครับโลแล้วก็ลดนะครับ ใส่กะใส่บัวรดน้ำลดลงไปในกระสอบ นะครับ นะครับ อันนี้เราทำอยู่หน้าบ้านนะเพราะว่าบ้านเราแคบนะครับถ้าทำข้างบ้านหลังบ้านมันจะถ่ายคลิปวิดีโอไม่ได้ เราก็เลยต้องมาทำที่หน้าบ้านเพื่อให้ท่านเห็นนะครับ จากนั้นนะครับหลังจากที่เราได้เอาน้ำลดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมัดปากถุง นะครับแล้วก็นำไปเก็บไว้ที่ หลังบ้าน นะครับแล้วจากนั้นเราก็จะมีการ รอระยะเวลาใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนครับก็จะได้ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์จากเศษใบไม้ใบใบหญ้านะครับตอนนี้เราก็มัดถุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากนั้นเราเดี๋ยวเราจะเอาไปไว้ที่หลังบ้านครับแล้วอีกหนึ่งเดือนนะครับเราจะมาชมว่าปุ๋ยหมักนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับอันนี้ก็เป็นปุ๋ยกระสอบจากเศษใบไม้ใบหญ้านะครับ แต่ว่ากระสอบนี้ก็เป็น กระสอบเดียวครับอันนี้เอามาให้ดูแค่กระสอบเดียวนะครับ เปิดให้ดูกระสอบเดียวนะครับ เราหมักไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับ สังเกตว่าใบไม้เนี่ยก็ เริ่มย่อย เริ่มย่อยสลายแล้วนะครับนะครับ ก็ใบไม้ที่ตอนนี้มีพายุนะครับก็หล่น นะครับเราก็เก็บไว้ครับนะครับเราเก็บไว้แล้วหมักไว้นะครับ สังเกตว่า ใบไม้เขาเริ่มเปื่อยยุ่ยแล้วนะครับ นะครับเปื่อยยุ่ยแล้วนะครับ นี่แค่หนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวหนึ่งเดือนมันก็จะยุ่ยหมดนะครับยุ่ย ย่อยสลายหมดนะครับ ไม่ใช่ยุ่ยครับ ย่อยสลายหมดครับ นะครับ แล้วก็มาเขี่ยๆให้ทั่วๆนะครับ กลับนิดหนึ่งนะครับ เราก็มาทำแบบนี้สัปดาห์ละ หนึ่งครั้งสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ลดด้วยน้ำนะครับที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เขาลดน้ำลงไปนะครับ ให้ชุ่มๆนะครับ นะครับ นะครับ ครับ เพื่อให้เขาย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับ เขี่ยนิดนิดหนึ่งครับ ด้านล่างนี่ย่อย ย่อยสลายแล้วครับด้านล่างนะครับ นะครับนะครับ นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งครับปุ๋ยนี้ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับประมาณเดือนหนึ่ง นะครับนะครับ ด้านล่างก็ย่อยสลายแล้วนะครับ จับเข้ามานะครับ จับให้ทั่วนะครับ จับทั่ว นะครับ ก็เป็นเศษใบไม้ใบหญ้านะครับที่เราฝาทิ้งนะครับ แทนที่เราจะเผา เราเอาเข้ามาทำประโยชน์นะครับ นะครับ ด้านล่างก็เริ่มย่อยสลายแล้วนะครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เราก็จะมีปุ๋ย ให้ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในตอนเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่เดือนหน้าครับ ครับตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วครับปุ๋ยจากเศษใบไม้ที่เราได้ หมักไว้ครับเดี๋ยววันนี้เราจะนำเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับ ครับเราดูซิว่า หนึ่งเดือนที่เราได้หมักไว้เป็นไงบ้างนะครับ กับเทเลยครับ เทเลย นะครับ หนึ่งเดือนแล้วนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้คือสภาพปุ๋ยนะครับปุ๋ยจุลินทรีย์เดี๋ยวเราจะนำมาใช้ในการปลูกปุ๋ยปลูกปุ๋ยเซียนในวันนี้นะครับ เราจะผสมนะครับนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ครับ ครั้งที่แล้วที่ตอนใส่ไปเราหั่นไม่ ไม่ละเอียดนะครับนะครับนี่ครับ นะครับนะครับย่อยสลายนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเป็นส่วนผสมนะครับในการ ปลูกต้นไม้นะครับนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ที่นี่เราตัดไม่ละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำปุ๋ยรอบใหม่นะครับไม่ได้เราก็เราก็เอาดึงออกนะครับอันนี้นะครับ นะครับนะครับ นะครับ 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 สังเกตว่า เขาก็ย่อยสลาย ไปพอสมควรแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นปุ๋ยกระสอบนะครับ เราเอาเศษใบไม้นะครับเศษใบไม้ที่เราฝาดทิ้งนะครับ เราเอามาทำเป็นปุ๋ย ปุ๋ยจุลินทรีย์ นะครับ เราไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยนี้ครับไป ไปปลูกนะ ไปปลูก โป๊ยเซียน เป็นส่วนผสมของการปลูกโป๊ยเซียน นะครับ นี่ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่มีใบไม้แล้ว เอาไปทิ้งนะครับ ฝังหรือว่าเอาไปเผานะครับ เป็นพิษต่อร่างกาย เราสามารถนำเข้ามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยกระสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเอาไปใช้นะครับ เป็น ปุ๋ยใบไม้ เศษไม้ เศษใบหญ้านะครับ ที่เราหมักไว้นะครับเป็นปุ๋ยกระสอบ ท่านก็ใส่ลงไปครับ ใส่ไปไหมครับ เพื่อให้มัน ร่วนซุย เพราะว่า ปุ๋ยเซียนเขาชอบดินที่ร่วนซุยนะครับ เราก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่หมักลงไป ผสมไปเลยครับนะครับ ผสมลงไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ผสมกับดิน โอเคครับ ก็วันนี้ก็ปุ๋ยกระสอบมาให้ท่านดูเป็นเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราสามารถนำเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ของเหลือทิ้งเป็นอีกอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ